สวัสดีครับผมกินนะครับจากช่อง Off Duty นอกเวลาทำการนะครับแหมวันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ นี้เราอยู่กันที่เกาะช้างนะครับกับลานกางเต็นท์ The Forest Beach Campsite นะครับผม ก็ ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับจริงๆผมมากางอันนี้ เข้าวันที่สามแล้วก็คือเนี่ยเก็บของเสร็จเรียบร้อยกำลังจะกลับกรุงเทพแล้วเพิ่งมีโอกาสได้ถ่ายนะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อน นี่เลยสุดยอดมากนี่เมื่อคืนผมกางเต็นท์ตรงนี้ นี่ตรงระหว่างต้นมะพร้าวสองต้นนี้เห็นไหมครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่ามันจะมีสักกี่ร้านที่ สถานที่ที่เรากางกับชายหาดเนี่ยมันเดินห่างกันแค่นิดเดียวเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ เมื่อกี้ผมยืนตรงที่จุดจอดรถนะครับตรงนี้เป็นบริเวณลานกางเต็นท์ละ นี่เห็นไหมครับ นี่ ไม่กี่ก้าวนะก็ลงชายหาดได้แล้วสวยมากๆลานก็ค่อนข้างกว้างนะครับไปทางนู้นก็จะมีเป็นร่มไม้ สบายมากแล้วก็ทางฝั่งนี้ก็จะเป็น ทางฝั่งของตัวรีสอร์ทนะครับ ก็คือที่เนี่ยเราจะใช้ Facility Share กับทางรีสอร์ทที่ชื่อ The Tropical นะครับก็จะเดินเข้าไปใช้ห้องน้ำห้องอาบน้ำฝั่งนู้นแล้วก็มีบาร์ด้วยนะมีอาหารเช้าด้วยเดี๋ยวผมขอแทรก insert ให้แล้วกันนะครับ แล้วก็ที่เนี่ยผมว่าเหมาะกับคนที่อยากมาเอาบรรยากาศแบบริมทะเลสุดๆนะหรือว่าบางคนที่อยากเอารถมาเป็น car camp ผมว่าที่นี่เหมาะเลยเพราะเขาให้เอารถเข้ามาจอด ตรงริมชายหาดได้เลยนะครับอย่างนี่ คุณอาฝรั่งท่านนี้มาน่าจะวันที่ห้าแล้วเพราะตั้งแต่วันแรกที่มาก็เจอแล้วครับ ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดใหญ่แล้วไม่น่าได้ถ่ายเดี๋ยวผมขออนุญาตพากแล้วก็ใส่ insert ให้นะครับวันนี้ทุลักทุเลมากนะครับ สำหรับลานกางเต็นท์ Forest Beach Campsite นะครับก็อยู่บนเกาะช้างจังหวัดตราดนั่นเองนะครับ ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับก็จะมาถึงที่ Forest Beach Campsite แล้วนะครับ ผมว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยดูรีวิวหรือว่าหาข้อมูลกันมาบ้างเนี่ยก็พอจะทราบได้ว่าที่นี่เนี่ยเขาค่อนข้างดังในหมู่เพื่อนๆที่ชอบคาร์แคมป์นะครับเพราะว่าผมว่าน่าจะเป็นหาดไม่กี่ที่แหละครับที่สามารถให้เพื่อนๆเนี่ยเอารถยนต์ส่วนตัวเข้าไปจอดกางเต็นท์ได้แทบจะติดทะเลอยู่แล้วนะครับ ถ้าดูจากที่ผมถ่ายมาเนี่ยก็จะเห็นว่าระยะจากจุดที่เรากางเต็นท์กับเดินไปถึงเล่นน้ำทะเลเนี่ย ประมาณไม่ถึงสิบเก้าเลยนะครับสวยมากๆนะครับ ผมว่าเรื่องความสวยงามเรื่องบรรยากาศเนี่ยให้ภาพมันเล่าเรื่องดีกว่า แล้วก็ให้เพื่อนๆอ่ะลองมากางเต็นท์เอาดูกันเองดีกว่า น่าจะได้บรรยากาศมากกว่าผมอธิบายนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ขอไม่พูดตรงนี้เยอะแล้วกัน แต่ขอไปพูดเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมตัวว่าก่อนที่เราจะมาที่นี่เนี่ยเราควรจะต้องเตรียมตัวมาบ้างนะครับ ถือว่าเป็นทริคเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ อย่างที่หนึ่งครับ ที่ลานกางเต็นท์ Forest Beach Campsite นะครับ ไม่รับ walk in นะครับเพื่อนๆ ก็แนะนำให้จองมาทางเพจนะครับ เขาไม่มีการจ่ายค่ามัดจำอะไรก่อนครับ ขอแค่ว่าถ้าจะมาก็ให้มาถ้าจะยกเลิกก็ให้แจ้งเขาก่อนเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าไม่รับ walk in นะครับผม ข้อที่สองนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยู่กรุงเทพหรือว่าไม่ได้อยู่ใกล้จังหวัดตราดมาก ผมแนะนำให้ออกเดินทางมาตั้งแต่ช่วงกลางคืนนะครับ เพราะว่าถ้าเราออกมาช่วงสายๆหน่อยออกจากกรุงเทพสักหกโมงเจ็ดโมงเนี่ยนะครับ กว่าจะเดินทางมาถึงที่เนี่ยก็อาจจะประมาณเที่ยงกว่าได้แล้ว แล้วไหนเราจะต้องมารอคิวของการข้ามเรือเฟอร์รี่ก็อาจจะทำให้เราถึงที่ลานนี้ช้าสักนิดนึงนะครับ ผมแนะนำให้ออกมาตั้งแต่สักสักช่วงตีหนึ่งตีสองตีสามอะไรอย่างนี้เลยครับ อย่างวันที่ผมมาเนี่ยผมก็ออกจากกรุงเทพตั้งแต่ตีหนึ่งนะครับ มาถึงที่นี่ตีห้าครึ่งก็ได้ขึ้นเรือรอบแรกไปที่เกาะช้างเลยนะครับ อย่างที่สามครับที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆก็คือว่าลองดูนะครับว่าช่วงที่เรากำลังจะไปเนี่ยมีเจ้าตัวริ้นทะเลหรือเปล่านะครับ บางคนก็เรียกริ้นทะเลนะครับ บางคนก็เรียกเหมือนคุ้นทะเลนะครับ แต่รวมๆแล้วมันก็คือแมลงมีพิษชนิดหนึ่งนะครับ ที่กัดค่อนข้างเจ็บเลยคล้ายๆยุงนะครับ ก็ลองดูกันดีๆครับว่าหน้าที่เราไปเนี่ยมีเจ้าตัวริ้นทะเลหรือเปล่า ถ้ามีก็แนะนำให้เตรียมยานะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นยากันยุงหรือยากินหรือว่ายาทาไว้นะครับ เพราะว่าตัวนี้กัดเจ็บมากๆนะครับ อย่างแฟนผมเนี่ยโดนเข้าไปก็คือขาลายนะครับ ก็เสียวๆอยู่ว่าจะเป็นแผลเป็นหรือเปล่าก็ลองหาข้อมูลก่อนมานะครับ สรุปแล้วนะครับกับลานกางเต็นท์ Forest Beach Campsite นะครับ ก็เป็นลานที่สวยสมคำล่ำลือนะครับ ได้บรรยากาศที่สุดยอดมากๆ ถ้าใครอยากลองกางเต็นท์ริมทะเลสักครั้งหนึ่งนะ มาที่นี่เนี่ยผมบอกตรงไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ เพราะว่ากางเต็นท์ใกล้กับทะเลมากๆนะครับ แล้วก็ทะเลเกาะช้างก็ขึ้นชื่อเรื่องน้ำสวยทรายขาวฟ้าใสนะครับ เรื่องการอำนวยความสะดวกก็มีจุดพ่วงปลั๊กให้ใช้นะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีไฟฟ้าใช้ แล้วก็ถ้าจะใช้แอร์เพิ่มเขาก็คิดแค่ หนึ่งร้อย บาทต่อวันเท่านั้นเองนะครับ ถ้าจะติดนะครับผมก็คงจะติดอยู่เรื่องเดียวนะครับ ก็คือเรื่องของห้องน้ำนั่นเองนะครับ เพราะว่าห้องน้ำของที่ลานเนี่ยมันเป็นห้องน้ำส่วนกลางของรีสอร์ทนะครับ ก็คือเราจะใช้ร่วมกันกับลูกค้ารีสอร์ทท่านอื่นๆด้วย เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาความสะอาดเนี่ยมันก็อาจจะไม่ทั่วถึง แล้วก็อย่างที่เราก็รู้อยู่แล้วครับ เรามาทะเลมันก็เรื่องทรายเรื่องความสกปรกเนี่ยมันก็คงจะห้ามกันยากครับ แต่มันก็ยังมีข่าวดีอยู่เล็กๆครับ ก็คือช่วงที่ผมไปเนี่ยเขากำลังทำห้องน้ำอีกอันแยกออกมาอยู่ใน บริเวณลานกางเต็นท์เลยก็เพื่อนๆคนไหนอยากทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สอบสอบถามเข้าไปที่เพจของลานเขาได้เลยนะครับโอเคครับก่อนจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Off Duty นอกเวลาทำการด้วยนะครับก็คลิปนี้ก็ ขออนุญาตสั้นนิดหนึ่งนะครับพอดีช่วงที่ไป ดันไปถึงเกาะแล้วไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับก็ไม่ได้ถ่าย footage มาเยอะแล้วก็ไม่ได้เดินพูดพารีวิวลานเลยนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตแก้ตัวกับคลิปหน้าด้วยนะครับไปก่อนละครับสวัสดีครับ